โอเค ตอนนี้เราไปรีเกมมาดูเนาะ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ quest อันนี้ไหม ทำไม ทำไมมันไม่ติ๊กให้เราล่ะ ลอง harvest อันนี้สิ หรืออันนี้ไม่เกี่ยวกับ harvest หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มา เราลอง collect ดูค่ะ ตอนนี้น่าจะได้เป็น flirty แทนแล้วปะ โอ้ ได้อะไรอะ energize for happy แล้วก็ไม่เห็นนับให้เลยอะ หรือว่ามันไม่รวมอันนี้วะ เดี๋ยวไว้เรารอต้นนี้โตก็แล้วกัน งงอ่ะ ถ้ามันบั๊กนี่งานจะงอกเลยนะ นอนก่อนละกันนะ หลวงเจ้ นอนค่ะ ฝนไม่ตกแล้วค่ะ งอกแล้วใช่ไหม ดูซิว่า quest มันจะขึ้นให้เราไหม ถ้า quest ไม่ขึ้นเราจะทำยังไงล่ะคะเนี่ยทีนี้ อ่า ตอนนี้หลวงเจ้ skill นอนเลเวลอะไรแล้วอะ skill นอนว่ะ skill natural living เลเวลหกแล้วนะคะ เรามาดูซิว่า harvest green pea harvest all อะ harvest all เลย มา จะนับให้ไหม นับปะ อุ๊ย นี่ไงนับแล้ว โอเค แปลว่าตอนแรกน่าจะบั๊กแน่เลยนะคะผม โอเค ต่อไปเราต้องอะไร sleep soundly outdoor on ground สามครั้ง ให้นอนข้างนอกสามครั้ง talk to nature สามครั้ง ตอนที่เลเวลเก้า อู้ comfortably bath in over โอเค เขาอยากให้เราไปอาบน้ำสามครั้ง หิวใช่ไหมหลวงเจ้ อุ้ย ร้อยเลยเหรอ ร้อยเราก็ไม่กินดิ เราก็ขายไป ได้ forbidden fruit อีกแล้วนะฮะ กินกบไปจ้ะ เออ กบมันอาจจะยังไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่สำหรับหลวงเจ้นะ แต่ว่าก็ได้อยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เรามีตังพันสองเนาะ วันนี้เรามาทำ aspiration อันนี้ให้เสร็จกันก่อนดีกว่า เลเวลเก้าเลยเหรอ คิดว่าจะหมด คิดว่า aspiration จะจบได้ในใน อี พี นี้ไหมทุกคน เลเวลเก้าใช่ปะ ถ้างั้นให้หลวงเจ้ไป ตอนนี้นอนได้ยัง น่าจะนอนได้แล้วปะ เพราะว่า เออ เฮ้ยดูท่านอนดิ เมื่อกี้นอนแบบนอนอาซ่าได้แล้วอ่ะ แปลว่าชินแล้ว อุ้ย เอ้ยน่ารัก หลวงเจ้นอนอาซ่าได้แล้วอ่ะ ดีใจจังเลยค่ะ ดูดิ เขาแบบชิลแล้วครับ ตอนนี้ นี่หนึ่งครั้งใช่ไหม นับยัง นับยัง นับหนึ่งครั้งยัง นับยังไงอ่ะ สามครั้งอ่ะ ก็ sleep ไปแล้วหนึ่งครั้ง อย่าบอกนะว่าเธอบักใส่ฉันอีกแล้วอ่ะ ฉันปวดหัวนะ อันนี้อะไรเอ่ย grounded slumber เริ่มรู้สึกดีกับการนอนที่พื้นแล้วนะคะ อ๋อ แต่เขาบอกว่าให้เราอาบน้ำด้วยนี่หว่า งั้นเดี๋ยวเรามาอาบนี่ เออ ต้องแบบ comfortably ด้วย ถ้าไม่ comfortably คือไม่นับ อ่ะ นี่ไงนับแล้วหนึ่งครั้ง โอเค อุ๊ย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 ก่อนก่อนที่จะใดๆเรามา ขอ ขอ stardust ขอ fairy dust เออ ไม่ใช่ stardust stardust คืออะไร แล้วหลวงเจ้ไม่หนาวเหรอจ๊ะ ไม่หนาวเหรอจ๊ะนะ ขอ fairy dust หน่อยนะ เออ เราต้องค่อยขอ fairy dust ไว้เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็น จริงๆแล้วว่าเรา fairy ใช่ปะอ๋อ นี่ไง อ่ะ ลองถามว่า ฉันจะเป็น fairy ได้ยังไงน่ะ โอ้ การจะเป็น fairy น่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์มากเลย นายต้องมีเมล็ดพันธุ์ fairy ซึ่งหาได้จากการขุดดิน หรือทำภารกิจสั่งจากคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือถามจาก fairy เลยก็ได้ ก็คือปลูกแล้วก็จะเจอ Mother Nature แล้วนางก็จะพาเราไปเป็น fairy ฮะ She was a fairy เราอย่าลืมว่าเราจะต้องเป็นหมอยาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราไปแถวนี้กันอีกทีดีกว่านะคะ มาลอง study ก่อน level up ไหม ไม่ up อุ๊ย มันก็ไม่ง่ายนะเนี่ย ถ้าอ่านหนังสืออาจจะง่ายกว่า อ่ะ study ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ level up ตรงนี้มันทำอะไรได้ อุ๊ย bath in water ได้นี่นาตรงเนี้ย อ่า อาบน้ำสองครั้งแล้ว มาเรียนต่อ เออ เลเวลสองแล้วเธอ สามารถที่จะ forage ขุดหา apothecary ingredient ได้แล้วเนาะ อ๋อ แล้วก็ craft ยาที่รักษาอาการได้แล้วนะคะ เอ๊ะแต่สงสัยว่าทีนี้เราต้องสมัครงานหรือเปล่า ถ้าเราจะเป็นหมอยาเนี่ย ใช่แน่เลยนะ เราลองดูซิว่า อ่ะ เรา craft อะไรได้ เลเวลหนึ่ง เราต้องมีของนะสิ เราไม่มีของเลย Elmonkyo Aura Petal Sage Lemon Aura Petal Basil เราต้องมีของพวกนี้เนาะ กลับบ้านก่อน ฝนตกอีกแล้วเหรอ ฝนตกเก่ง ไปนอนค่ะ ไปนอนก่อน นอนสบายแล้ว นับไหม เออ นับแล้ว Connect to power grid นี่ได้อะไร ไม่กล้าทำอ่ะ มาอาบน้ำต่อ เพื่อที่จะได้ครบสามครั้ง แล้วก็เรายังมี quest ที่เรายังต้องทำอันนี้เนาะ use enhance eyes level สาม catch three fish three fish three fish ยังไม่ได้เลยนะ ไม่ง่ายนะเนี่ย ถึงแม้ว่าหลวงเจ้จะไม่ชอบ fishing แต่หลวงเจ้ต้อง go fishing แล้วหลวงเจ้เปลี่ยนชุดทำไมวะเนี่ย ฉันไม่เข้าใจ มาตกหา tree fish ให้เจอจะเจอไหม หรือว่ามันไม่เจอในนี้ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ถ้าเราขุดหา collectible เนี่ย คิดว่าน่าจะทำให้เรารวยเร็วนะคะ สแปมครับ eggplant ฝนคือแบบเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดมากเลยอะโอ้ มีสาวโทรมาชวนไป hang out นะ ไปกันไหม ไปเที่ยวบ้านเพื่อนกันบ้างนะ ไปดูว่าเพื่อนเรานี่บ้านหน้าตาเป็นยังไง โอ้โอเค ไหนๆก็มาเจอกันแล้ว ขอ Fairy Dust หน่อยครับผม อันนี้คือ Iris Ladipo ซิมที่อยู่ในซิมที่อยู่ในตัวอย่าง อุ๊ย มีอะไรให้เราเล่นบ้าง อุ๊ย มีโต๊ะ Apothecary ด้วยแฮะ อุ๊ย บ้านน่ารัก เข้าไปขอยืมใช้หน่อย ขอยืมใช้บ้านหน่อยนะคะผม อ้าวลื่น ขยันลื่นซะด้วย บ้านสวย อืม อ่า เราสามารถ craft อันนี้ได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราต้อง craft มันคืออันนี้ ต้องรอเลเวลสาม หรือว่าเราจะไปซื้อหนังสือมาอ่านดีนะ บ้านเขาอยู่ โอ้ย โซนนี้น่าจะเป็นโซน fairy เลย มีอะไรให้เล่นบ้าง มีอันนี้ให้ขุด อันนี้อาบน้ำได้ไหม เพราะว่าน่าจะเป็นลำธารตื้นๆนะคะ ต้นไม้นี่ อุ้ยมีไอ้ต้นนี้ด้วย ต้นคันๆ บ้าน fairy นี่น่ะ มีอะไรให้เล่นอีก โอ้ นี่ไง มีที่ warp อันนี้ teleport อุ้ยเพื่อนๆ fairy เต็มเลยค่ะ fairy เต็มเลย อุ้ยแล้วมีอันนี้ตั้งตั้งงานอยู่ตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อด้วยนะครับเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย sponge bath investigate fairy court learn about research how to become fairy Mossvale Fairy Hub Estate Esteem Toilet อ่า เป็นแบบลานสาธารณะ เป็นที่ชุมชนเรามาใช้ห้องน้ำได้ ก็เก๋ดีนะ อุ้ย มีบ่ออมฤตอันนี้ด้วยอะไรเอ่ยจ๊ะ Bath in emotion Ask to change emotion Moondrop Spring โอ้ ทุกคนอันนี้มันคือสระอโนดาต <laughs> สระอโนดาตที่เราสามารถลงไปเปลี่ยน emotion ได้ เอาเอาเอาไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ที่ไหน ไอริส ไอริส ไอริสทำไฟไหม้ บ้านไอริสอยู่ไหน ไอริสไฟไหม้ เฮ้ย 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 ตุย ตุย ตุยแน่ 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 โอ้ยไม่ตุย ตกใจ ดับไหม ดับไหม โอเค นึกว่าจะมีซิมตุยตั้งแต่ อี พี แรกซะแล้ว โอ้ย อีนางเอ๋ย เรามานอนตรงนี้เลยได้ไหม โอ้ ฤดูร้อนแล้วเหรอ ยังนี่ แต่อากาศเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะคะ ว่ามันกำลังจะกลายเป็นฤดูร้อน level up ไหม level up ให้หน่อยนะ เออ เลเวลเจ็ดแล้วทุกคน ตอนนี้เราสามารถใช้พุ่มฉี่แบบมือถือได้โดยที่ไม่รู้สึกสกปรกแล้วนะคะ แล้วก็การกินอาหารสดนี่มันสนุกเหลือเกิน Meditate in Nature ได้แล้ว ไปเรากลับบ้านของเรากันดีกว่า กลับมาบ้านฝนตก แปลว่าภูมิอากาศแถวบ้านเรานี่คือแบบแย่มากเลย มาหาอะไรกินต่อฮะ กินกบกัน กบแพงอันนี้ก็ขายไป สรุปเราได้หาตังค์บ้างไหม <laughs> คำถาม อ่า อยากเลเวลเก้าแล้ว ลองมา meditate กันซิว่าหลวงเจ้มานั่งสมาธินะ หลังจากที่ลามาแล้วไม่ได้นั่งสมาธิเลยนะฮะ ได้ skill อะไรเพิ่มขึ้นบ้าง Natural Living อย่างเดียว ถ้าได้ skill Meditate ด้วยน่าจะกิ๊บเก๋ อืม ฤดูร้อนแล้วนะคะ เล่นมาเจ็ดวันละ <laughs> กะว่าจะทำ aspiration อันนี้ให้จบใน episode นี้ไม่รู้ว่าจะไหวไหม อุ๊ย หนูเจ้ป่วยแล้ว This can form a very imbalance เรา imbalance หรอ ไม่นี่ ยัง แต่ป่วย เขาบอกว่าอะไรอ่ะ จะเกิดจากการ imbalance ของร่างกายก็ได้ ความไม่สมดุลเนอะ หรือว่าจะติดมาจากซิมคนอื่นก็ได้ ใช้ห้องน้ำที่ห่างจากบ้านตัวเอง เธอหรือไม่ก็แบบอาจจะตื่นมาเรารู้สึกป่วยนั่นเองนะคะ มันหายได้เอง แต่ก็อยากหายเร็วกว่านี้ ไปหาหมอยาก็ได้ หรือว่าจะไปหาเพื่อนที่เป็น fairy ก็ได้นะ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีแปลกๆ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่ใช่อะไร ตอนนี้กลายเป็นป่วยจริงๆแล้ว but หลวงเจ้ didn't wash hands ไม่ได้ล้างมือ หรืออาจจะเพราะว่าไปเจอซิมแปลกๆมา อุ๊ย แล้วมันมีบอกไหมอะว่าว่าเราเป็นโรคอะไรอะ emotional void นี่ไงมีโรคบอกบอกว่ารู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดี Gnome just use separate what ทำไมอ่ะ what มันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคะเนี่ย อยู่ดีๆก็มีโนมมาทำความสะอาดบ้านหนึ่งวันพันเหตุการณ์ อยู่ดีๆก็ป่วยแล้วอยู่ดีๆก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาก็ไปแล้วฉันก็ป่วย ฉันป่วยแล้วฉันจะทำยังไง ฉันจะต้องไปหา <laughs> โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อุ้ยนมนมอะดุกกระดิกกระดุกกระดิกมาจากไหนอ่ะ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้อะฮะอะอะไปไหนแล้วอ่ะ ไปนู่นแล้วอ่ะ อุ้ยไม่สบายอ้วกแตกด้วย เราเรียกเพื่อนเรามาดีกว่า เผื่อเพื่อนเรามีวิธีรักษานะคะ คุณแคเรนแค่แค่เล่น แค่เล่น แค่เล่นอย่าพึ่ง อันนี้ไง ask for help curing นี่ เออ care care ช่วยรักษาฉันหน่อยได้ไหมดูสิ เนี่ย ฉันเป็นโรคต้อหินเต็มตัวเลยน่ะ ได้เลย ว้าว รักษาแล้วเหรอ อุ๊ย หายเป็นปลิดทิ้ง โอ้โห เพื่อนรัก เพื่อนรักของเราเลย ฮิปบัมหนึ่งที ง่ายขนาดนี้เป็น fairy ก็ได้ไม่ต้องเป็นหมอยาหรอก <laughs> อยากจะอัพเวลให้เร็วๆ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง forage ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เราอยากจะเป็น apothecary ด้วย เพราะฉะนั้นมาหาของที่อาจจะต้องใช้นะ เพื่อที่จะไป craft สูตรนูนนี่นันโนนะคะ มีแต่ acorn เหรออืมอ้าวมีแต่ acorn นะ Would like to come hang out อามาก็ได้ เอ้ย นางป่วย เราติดจากนางมานี่นะ ออกไปเจอคนก็ติดโรคมาเลย อ่ะ เรามาอาบน้ำกันนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวหนาวตุยแล้วนะ เพราะว่าฤดูร้อนนะคะ ของเจ้ก็เริ่มจะค่อนข้างคุ้นชินกับการอยู่ข้างนอกบ้านแล้ว ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะแย่มากเลยนะ แมปนี้ คือแบบขนาดฤดูฤดูร้อนอะยังฝนตกเลยอะดูดิ ฝนตกแล้วก็ไม่ครึ้ม แล้วก็แบบไม่ค่อยมีวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้น่าจะนอนได้แล้วนะ ต่อให้มีฟ้าฝนผ่า แต่ว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ทีนี้เราก็เหลือเลเวลเก้าใช่ไหม ปะ โอ้ my god หลวงเจ้ ฟ้าผ่า โอ้ยจะลาแบ่เอ้ยตกใจหมดเลยเฮ้อคิดว่าอาจจะถึงเวลาที่จะต้องสร้างอะไรสักหน่อยคุ้มกะลาหัวหลวงเจ้แล้วนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะตุยเย่ได้ เพราะฉะนั้น <laughs> สร้างซุ้มที่คุ้มกะลาหัวหลวงเจ้นิดนึงนะ มีตังอยู่ สองพัน ตอนนี้เราจะสร้างอะไรได้บ้างนะ คือด้วยล็อตนี้เขาทำพื้นที่มาให้มันไม่ค่อยเรียบใช่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องหาโซนที่หลวงเจ้จะเอาไว้ปลูกต้นไม้นะ แล้วก็ที่ซุกหัวนอน เดี๋ยวเรามาสร้างโรงเรือนให้หลวงโรงเรือนอีกว่ะ ซุ้มกะลาให้หลวงเจ้นิดนึงนะคะ วางเสา เสาใหญ่โตมาก เอ่อ คิดซะว่าผูกไว้กับต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีหลังคาอันน้อยที่จะอยู่ใต้ใต้ร่มไม้อันนี้ หลวงเจ้ก็จะอยู่ในศาลานะคะ เออ มีหลังคา หลวงเจ้มีที่กันฝนแล้วนะคะเนี่ย ยอดเยี่ยมไปเลย เอาเสื่อสักผืนไหม เออ ลอยว่ะ เพราะว่าพื้นไม่เรียบใช่ไหม สงสัยจะต้องทำตรงนี้ให้เป็นพื้นเรียบๆนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ มันจะได้พรมจะได้ไม่ลอยลอยไหม เหมือนพรมจะยังลอยลอยอยู่นะ แต่ว่าก็โอเคไม่เป็นไร จริงๆ หลวงเจ้เริ่มมีชั้นวางหนังสือได้แล้วนะ เพื่อที่จะได้ไปซื้อหนังสือ Apothecary มาอ่าน อุ้ย แต่จริงๆ โต๊ะ Apothecary แค่ร้อยเดียวเองเหรอ ซื้อเลยก็ดีนะคะ เริ่มที่จะมีอะไรเป็นของตัวเองนิดนึงนะฮะ โอ้ ราคาถูก อ่า หลวงเจ้เริ่มมาเริ่มมานะ เออ มีชั้นวางหนังสือแล้ว มีไฟหรือยัง หลวงเจ้มีไฟหรือยัง ไฟ base game ไฟ outdoor base game นี่ เออ เอาแค่นี้พอ ไฟหลวงเจ้แค่นี้พอ ไป เราได้บ้านหลวงเจ้แล้วนะฮะ หนึ่งหลัง ตอนนี้หลวงเจ้ก็มีที่ซุกหัวนอน <laughs> โดนฟ้าผ่าเข้าไป แทบช็อกเลย มา forage for food อยากให้ level up นะ ประจุไฟฟ้าคือยังออกมาจากตัวหลวงเจ้ไม่เลิกนะ เพราะว่าโดนไฟช็อตเข้าไป เข้ามาช็อต เข้ามาช็อตหน่อยเข้าไป งงไปเลย ใกล้แล้ว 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 อีกนิดเดียวจะเลเวล เลเวลอะไรนะทุกคน เลเวลแปด นี่ได้อะไรมา ก็คือมาเจอของอะไรสักอย่างเนาะที่มีคนมาฝังเอาไว้ New Apothecary Ingredient เป็น in เป็นส่วนผสมใหม่ ของสิ่งนั้นคืออะไรวะ อ๋อ อยู่ใน household inventory เรามาดูว่า
Eh, Bizarre.
ของที่เราได้เมื่อกี้ที่อยู่ใน
Sabora.
household inventory คืออะไรเนาะ household in- เออ เดี๋ยวนะ seriously เราคือเพิ่งซื้อมา โอ้ my god ขายไปเลยแล้วกันเนาะ มีแล้ว อืม ไม่เป็นไรนะคะ มีได้ของฟรีมาด้วย ขุดๆเอาก็เจอได้นะ โต๊ะ Apothecary เนี่ย อีกนิดเดียวก็จะเลเวลแปดใช่ไหมล่ะ
People Yisharo, Umasek Batesta.
แล้วเราต้องการเลเวลเก้าเพื่อที่จะทำ
Uh-huh. Imuyib,
Aspiration Nature Nomad ให้ครบเนาะ
Anaber Yaz, Rainik Wambakirk.
กินเห็ด กินเห็ดให้หน่อย กินเข้าไป อึ๊บ เออ กินจนได้เลเวลแปดแล้วนะคะ นอนมานอนใต้นี้ดีกว่ามา ง่วงนอนใช่ไหม เอ้า มีจดหมายมาด้วย มีบินว่ะ สามร้อยหกบาท ตอนนี้หลวงเจ้มีเสื่อให้นอนแล้วนะ ไม่ต้องนอนบนพื้นหญ้าและอย่างน้อยก็นอนบนพื้นเสื่อนิดนึงนะ จะได้ไม่คันหลัง ปล่อยให้เขานอนไปนะคะ ตื่นมาตอนบ่ายนะคะ ก็ไปอาบน้ำ ยังคงอาบน้ำในบ่อนี้ อาบน้ำชื่นใจ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ เป็นฤดูร้อนแล้วเนาะ ค่าความสะอาดก็ขึ้นเร็วขึ้นนะ ไม่เหมือนตอนแรกๆใช่ไหมที่แบบอาบนานมากกว่าจะสะอาดเนาะ ดูแลตัวเองวนไป อาบน้ำเสร็จก็มาฉี่นะแหม การที่ฉี่ตรงไหนก็ได้นี่มันก็สะดวกสบายดีจริงๆ <laughs> นั่งสมาธิสักหน่อย ให้สมกับการที่เคยบวชเรียนมา อยู่ในธรรมชาติ นั่งสมาธิ เรานั่งสมาธิเราจะลอยได้ไหมนะ โอ้ มาลึกกุกกุย มาลุกกุกกุก มาลุกกุกกัก จะกระดือจะกระดือ อ้าว พอแล้วเหรอ พอเองด้วยนะ เราคิดว่าเดี๋ยว episode หน้าเรามาให้หลวงเจ้นะ ทำการสมัครงาน Find Job ลองดูสิคะ อ่า นี่ไง เป็น Naturopath มันต้องมาสมัครงานตรงนี้จริงๆด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำให้หลวงเจ้เป็นเลเวลเก้าให้ได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และ Meditate ต่อ เดี๋ยวเราไปปั๊ม skill แล้วเรามาเจอกันตอนที่เลเวลเก้าแล้วกันนะคะ ไปแล้ว อีกนิดเดียว โอเค ตอนนี้หลวงเจ้ก็ Natural Living Level เก้า แล้วนะคะ เราก็จะสามารถสำเร็จการทำ Aspiration ของเราได้แล้วนะคะ เราก็ให้หลวงเจ้ทั้งขุดทั้งดูแลตัวเองเนาะ อาบน้ำกินอะไรอย่างนี้นะ สิ่งที่ได้มาใน Inventory นะคะ เราก็จะขายอันที่ไม่ได้ใช้เนาะ กบถูกๆก็เก็บเอาไว้กินก็แล้วกัน ขายไปได้ทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เอ๊ะ มีตังค์พันสอง มาเรามาสำเร็จกิจ เออ สำเร็จกิจดีกว่า ทำ aspiration ให้เสร็จกัน อะไรนะ talk to nature three times ก็คือคุยกับต้นไม้เนาะ ต้องกด talk to nature นะคะ สามครั้ง ปฏิบัติ ฮึบ สามต้นไปเลยแล้วกัน
Vips Wabitabe.
โอเค สามครั้ง เราจะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับ aspiration นี้
Ah, yeah.
เออ เรียบร้อย aspiration complete นะคะ หลวงเจ้นี่ก็ได้พบว่าตัวเองเนี่ยมาอาศัยอยู่ในโลกล่าแห่งนี้นะคะ ทั้งการทำสวนการตกปลานอนข้างนอกนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ แล้วเราก็ได้ trait Nature's Best Bud ก็คือเพื่อนแท้รักธรรมชาตินะอ่า มาดูกันซิว่ามันคืออะไร นี่ Nature's Best Bud นะคะ Completing Sim with this trait will find their balance out of the nature world and have a little extra fun when they run into the garden pile of Innisgreen ก็คือเขาจะรู้สึกค่าบาลานซ์ของเขาเนี่ยจะดีขึ้นเวลาอยู่ในโลกของธรรมชาติเนาะ แล้วก็จะมีความสุข เวลาไปเจอ Garden Pile of Innisgreen น่าจะเป็นคุณอะไรนะ Spruce Almighty แน่เลย จบเรียบร้อยไปกับ aspiration แรกของเรานะคะ
Z.
เดี๋ยว
Mm-hmm.
เราว่าพอแค่นี้ก่อนสำหรับ episode นี้นะ ไม่รู้ว่าจะสั้นจะยาว เดี๋ยว episode หน้านะคะเรา
Imuyib Anaberg Yaz.
จะพาหลวงเจ้ไปเริ่มต้นการเป็น Apothecary เนาะ แล้วมาดูกันว่าอาชีพนี้มันจะ
Asna Yolnik.
ทำอะไรได้บ้างนะคะ
Rainik Wambakirk.
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
Imuyib Anaberg Yasmin.
คิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะ ส่วนวันนี้หลวงเจ้ไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย
Eh, bizarre.